ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับผมทุกทุกท่านล่ะก็กำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เป็นห่วยเนาะพี่น้องเนาะเป็นห่วยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอาได้กลับไม่มามันละหาวเนาะพี่น้องเนาะห่างรั่วๆห่างนำนำโดยบ่าวมีก็มากับหนุ่มหมอด เจ้า แรกที่ผ้าห่างกลับเราได้ตัวเห็นเห็นว่าได้ตัว มื้อนี้เลยสิมา เอาเฮงอีกทีหนึงโดยการให้หนุ่มหมอดห่างกลับของอ่า ช่องไอ ไอแดงครับผมเนาะครับเนาะส่วนของไอแสงเดือนยังเอาไปให้ทีมงานเพิ่นโมดิฟายอยู่พี่น้องบ่ทันแล้วได้มาจากหลังหนุ่มหมอด หกหลังพี่น้องผม ได้มาหกหลังเฮามาเบิ่งกันล่ะ หกหลังนี่สาหน่วยเดียวให้มันหูไปว่ามันสิรอดไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันครับผมท่ามกลางบรรยากาศ ช่วงหาโมงแรงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห้วยอยู่ห้องอยู่หน้าเฮาถามว่ามันมีตัวบ่บ้ามีบ่มีแน่นอนล่ะอ่าหญ้าคาแถวนั้นแถวหมู่นี่ก็คงจะมีเนาะพี่น้องเนาะไป ไปตามนุ่มมอดกัน ห้วย บ้ามีลงทางใดล่ะบาด หมายแบบเดียวกันครับ ที่ หนุ่มโบดได้ใส่ให้เฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหมายเดียวกันแต่ถ้าว่ามันเกิดเรื่องผิดปกติกับอ่ากับเฮาก็เลยว่าให้หนุ่มมอดมาแก้ไขเบิ่ง บ่ เอาส่วนสมาชิกท่านใดบอกให้หาปลาปีนี้สู่บ่หนุ่มมอด ครับ คาดว่าบ่เกินสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะสาหน่วยนี่ได้ชมกับช่องอีสานบ้านของเองนอนนอนพี่น้องผมบ่ต้องไปเหมาสะให้ยากให้เย็นทีมงานเฮา สูบสู้กินกันซื่อๆเลยพี่น้องผม เอา ตะกี้คือหกคักแถวบ้านนี่มันคือแปด
เพิ่นนั่นเขามาทางอันนี้มันไทยให้อันนี้
แต่ว่ามันก็ยังอยู่เนาะเพราะว่าหยังเพราะว่ามีน้ำพี่น้องผมมีแรงน้ำหนูก็ต้องอยู่ แต่ว่าปลานี่หลายแท้บ่อนหยุบหยับหยุบหยับอยู่พี่น้องเลย หาเบิ่งมองว่างดีๆเด้อหนุ่มมอดเด้อ จุ่มมันอยู่นี่ละ คือหกหลังนี่ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีเดี๋ยวนี้ แต่ว่าได้ก้อนหน้านี่ไปสองตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนูทองขาวบักหำปวงเถือกกับหนูหน่อยตัวหนึ่ง เถือกพันเถือกอยู่อ่าเนาะคลิปห่างสองหลังอยู่บ้านบัดไปไม้เก้าโลสิบโลบ่เถือก ไม่บ่ หูมันเหลี่ยมๆตัวขันหูว่ามีควยแนวนี้
เนี่ยบ่ฮู้นะ ไม่อยู่แล้ว
ไปจังใดละบ้าวมีมาคือ ไปยากแท้เทิงถือกล่องเทิงไอ้นี่เดียวเด้อพี่น้อง
ว่าทางเทิง
เอาเอาไปยังสีก็พอได้ คันว่ามันก็ต้องเป็นมันต้องมีส่วนผสมของห่ำของ ไอ้บักสองสาวนำเดนี่ก็สิ ได้วื้อยากนั่นแหล้วมันแปลน นี่พี่น้อง นี่หนูมันอยู่ทางอยู่มันอยู่ลักษณะจังสีแต่ว่ามันสิได้วื้อกับโพงยากเนาะครับเนาะเพราะว่ามันแปลน
แล้วเพิ่น
หนูขนแดงกับแลนที่หนุ่มมอดนี่ หนูขนแดงกับเที่ยวตัวทางแนวนี่ นี่ลักษณะนี่แหละเพราะว่ามันมีน้ำ
นี่แม่นนี่คือนี่
โอ้ อ้อยก็สิได้อยู่สองสามกวางนี่แหละ ประเด็นคือเพิ่นไถนี่ตี้ล่ะ
มันหกคักเดสุดเท่ามาหา
อืม ห่างเลยทอดแล้วก็สิห่าง
มันไงเป็นตะยูยืนบ่ล่ะ
จักแล้วหมอด
เนาะ
บ่ร้องก็บ่ฮู้คือว่านั่นแหล้วมัน คือจังเป็นเสาๆบัดนึงนั่นไหม
จังว่าต่อหัวไม่อยู่เลยไหม
อืมใช่
นั่นน่ะซื้อบ่วงอยู่
ครับ กลับเฮาได้มาห้วยคันมาฮอดห่างรถอย่าไปจง
ฮะ เอาสิทางกลับล่างมึง มันเป็นตะยั่งไว้นี่ มันเป็นตะยั่งวะ ฮะ บ่บ่
มันบ่มีห้อยขวดไม้แต่ว่ากะบัดเทียมันจอนมาน่ะนะเฮามีหัวเชื้อมอดเอาหัวเชื้อมานำบ่นี่
ห่วย
โอ้ยตาย
เด็ดแต่อันนี้
เลืมหัวเชื้อพี่น้อง มันต้องมีหัวเชื้อล่อ กินมันแห้งน่ะนะ
โอ้ยก็ถือตะกลับเลยมาให้
จังซี่บ่
โอ้พี่แม่พี่
โอ้นี่นะ
เออ
เออคืออยู่จังซี่คืออยู่ นี่ กะทางนั่นละมอดนี่ว่างไว้นะหมู่นี่ คันกวางเขาก็มันก็ต้อง มันก็เปลี่ยนเนี่ย โอ้ยเสียวเด้
อย่าตกก็พอนะ
อืม ยัดเข้าไปนี่แล้วครับนี่หลังหนึ่งนี่ เลียนคันมีหัวเชื่อมันก็แต่ว่าการการนี่แหละครับห่างไปเรื่อยว่าเป็นหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งหวยกัน
มือ ไปสั่งหวยจักสามหลังเนาะ
อืม
ฮะ
เงาเงาอยู่ข้าไปตะว่างได้บ่จักหลังบ่
ได้อยู่แล้วพี่น้อง
ครับครับครับเอาหันหลังหนึ่งแล้วก็มองนี่หลังหนึ่งเด้อนุ่มมอดเด้อ มองนี่หลังหนึ่งเป็นสามหลังอยู่นี่ ขาดหัวเชื่อพี่น้องผมขออภัยหลายๆลืมเอามา ข้าวโพดมันก็ต้องสีดหัวเชื้อข้าวโพดแห้งมันบ่มีกินอีหยังเด้
ว้าโอ้ย
แม่นครับ ให้นุ่มมอดแจ้ตัวให้น้องโบดเนาะครับเนาะทีมงานวัยรุ่นเฮาหลายอยู่ดอก
โอ้แข็งเลย
ระวังเด้อ
นี่ไหนอยู่
ครับต้องว่างไอ้นี่แล้ว
ทีนะ
แม่นซื้อมือนั่นนะครับจ้อ
อือทำไมมันก็สิหนีดีเนาะ
แม่นจ้อว่าง หืม ใส่เบิ่งก่อนฉี่ดูเป็นตัวตัวตึงบ่ บ่มีคนใดหรอวะโอ้หนูใหญ่ตัวนี้
อยู่โดนอะไรเนาะตัวนี้
อืม
ว่าได้จักเสีย
มันก็สิจอนมาจังซี่ล่ะมันก็สิลงห้วยแน่แล่นมานี่แน่นั่นล่ะ อืมโอ้ยขาดหัวเชื้อนุ่มหมดเลย
มาแรงมาแรงมาสีด <laughs> ไปสีฟ้าอยู่มาแรงเดี๋ยว
อ๋อ
จะมาสีด
โอ้ยมายามพร้อมกันพูนมายามพี่น้องบ่เห็นเพิ่นสิ มาสิไอ้นี่ล่ะหาเห็นแต่ห่างซื่อๆขี้ได้เพิ่นเห็นตัวหนูแน่
อ๋อมาหาเลาะทงเลยเสียนะ
ครับ เอา ในหลังแรกพี่น้องผม
ลองอันนี้เบิ่งบ้าน อ่ะ
อืมแม่นว่างกะครับตัวนี้ไปว่างหันคันมันเลียนนี่มันก็ต้องเลียนหันหมดบ่ต้องห่วงหนูมันบ่อยู่กับหม่องเด้อ โอ้ยลงทุนคักหนุ่มหมดนี่
อืมตกน้ำ
ส่วนหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดสั้นๆพี่น้องเบิ่งจักสิบนาที ว่าฝีมือผู้ใดสีเด็ดกว่ากัน นี่หลังหนึ่งหิมสาคือเก่าพี่น้องผม นั่นอีกหลังหนึ่ง เป็นตะว่างไหนบ่
วางตรงนี้เอา
เออมัดดีๆเด้อล่ะ
จ้าว่ามัน
อืม
ไม่เหยียบ
ครับมัดดีๆคันสตกน้ำตามนี่ โชคมาน้ำปวงถือมาได้งุ่มกันก็บ่เป็นศาสตร์แล้ว อืม ครับหลังนี่บ่เห็นน้ำพี่น้องผมลงไปลุยลักษณะต่ำๆแนวนี่บ่ได้เนาะครับเนาะ มัดแบบทบเนี่ยล่ะแบบทกดึงออกได้เนี่ยคันมัดใส่ง่ายจังซั่น ตัดเสียกอย่างเดียวดิคันบ่แม่นหยา
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิย้ายขึ้นไปเทิงพุ่นนะเทิงที่เขาเคย
แม่น สาหน่วยถึง เอาเรียบร้อยเนาะครับเนาะหลังนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกระจะกันอีก สามสามสี่หลังพี่น้องผมเอาขึ้นมาซะ เอาพี่น้องผม ห่างกันได้เห็นของน้องบัวนี่หนีไปที่หนึ่งแล้วเด้อ
อืม
นี่โป้ตามรถพี่น้อง
แข็งคักตัวนี้
ครับ
โอ้ งอเลยตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม โอ้ยดัดเล็กขึ้นเด้อ โอ้เหล็ก
แห้งหลายผล
ไล่ สลักงอเลยพี่น้อง งัดใส่เข้าอ่งแล้วก่อน
ฉันบ่ได้เด้
ครับ อืม เอา ได้แล้วละบาทนี้ตูดขึ้นปั๊บเรียบร้อยพี่น้องผม คุ้มไล่ไว้ดีๆกันเดียดเอา มันต้องติดตามกันแบบนี้แหละครับสไตล์ช่องเฮา ติดตามให้เห็นกันแบบ ทายอยู่เบียงไรเลย อืม เออตูดออกไปอีกเนี่ย แวบเอ้ยแป๊บเดียวตับรวดละแนวนั่นพี่น้องผม สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ไปพี่น้องผมอยู่นี่สามหลังเนาะหนึ่งสองสาม ไปนุ่มหมด
ใช่ทางที่เนี่ย
ครับเอายางทางไหนกับยางบ้ามีขอไปทางพี่
ม่วงสีเดียวยกครับตัวนี้
อืม
ม่วงใหญ่ตัวนี้
เซ
นี่เดียวม่วงใหญ่
โอ้นี่บ่ โอ้ ม่วงใหญ่
ม่วงมัน
บ่อึดบักม่วงกินเด้อขันบักม่วงมันจังซั่นมันจังเป็นตา
ม่วงมันแห้งหลายจับหลาย
ม่วงตาแพงแม่นบ่
จับหลายม่วงมัน
อ๋อครับเดี๋ยวเฮาลงห้วยกันพี่น้องให้น้องมอดพาลงห้วยเนาะครับเนาะบ้ามีว่าสิอ้อยก็คือสิบ่ เป็นตาอ้อยดอกได้มายางสั้นบ่เอาโลดล่ะมันแปลนโพด ต่อให้อ้อยมันก็บ่เป็นตาได้เบื่อนะมันสิแฉะ อ่ะเบิ่งนํกันพี่น้องผม ยังหนูทองขวากทองขาวหนูนงหนูน้อยเอาให้เบิดว่าตาเถือก ของบ้ามีไปหมานอยู่ข้างดอนผู้ตาสองหลังเด้หนูน้อยกับหนูทองขาว
แต่บ่ของชื่อๆก็ถือบ่วงเนาะ ก็ว่าคิดว่าสีมีเลยห้อยมันขวัญเลยนะ
อืมว่างเลย
นี่เลยนี่เลย
อืม
เห็นไหมขวัญไม่ไหม้เลยนี่
เหมาะ อืม ครับเป็นไม้ดีเป็นไม้ดีพี่น้อง
ทางผ่านนี่
อืม
โอ้หุ่นทางของแม่ขวัญไม่ไหม้เลย
อืมว่างใกล้ๆกันนี่แหละ
นี่แล้วโอ้นี่
กาว่าสามโอ้มีโตพี่น้องผมนี่แหละเขาเอิ้นหนูวัยรุ่นขวดขวดมือขึ้นคันแนวนี่
ทางสีแห้งมุนเลย
อืม
โอ้พานอะไรมีอะไรนี่นี่ลังนึงเลย
โอ้คือฉี่ก้อนใหญ่เถอะหมอดฉี่มือขึ้นนี่ยิบยิบก้อนฉี่ก้อนนี่ขึ้นมาดู แต่พี่น้องเบิ่งนี่นี่ ฉี่ไม่ไหม้อยู่นี่
เอาหนีเลยลังนึง
อืม
เอาหนีดีกว่าลังนี้ลังนึงเอาหุ่นเนาะ
อ่าเอาเอาเอา
จ้างเดียวว่าเด่นนั่นมาเนาะ หัวเฉียเนาะ
โอ้ยเสียดายหัวเสียเด้หนุ่มหมอดเอ้ยมืออื่นจังมาเจียตัวใหม่เต้าต้องกู้คู่มือเด้ เสียนี่บ่ได้เลยเด้มันเป็นกับโมดิฟายสัวสิเฮ็ดได้ พุ่นกับเฮาเบิ่งไอ้คือยังบ่มีซื่อๆเด้หมอดนั่น
โอ้ มีขวดโอ้ผู้ใดขวดเต็มเลยเห็นไหม
โอ้ย อืม
ห่างไหมมืออื่นห่าง
อืม สามหลังห่างจุ่มกันไปรวดนุ่มหมอด บ่ผ่านหลังใดก็ผ่านหลังหนึ่งนะ ว่าสิว่างไว้ไสขึ้นว่า
พี่พี่พี่
ฮะ
พี่
มันตรงมองโอ้โหนั่นบ่ ว่างบ่ตรงมองเหมาะๆเด้อโอ้ยนี่ก็ควันขี้กูจูดอยู่หมด เดี๋ยวขึ้นมาว่างพี่เป็นหยังล่ะ
นี่เดี๋ยวคว้างมันนี่เดี๋ยวหูมัน นี่ไม่หูมันก็ก็มาว่างสิ
เออมองว่างเหมาะๆนั่นนะเพิ่นว่าหันไอ้นี่ไปทางปากหูเด้อหมด
นี่เดี๋ยวนี่ ฮะ
หันไอ้
ทำจังสีป่ะ
เออห้างโคนน่ะไปทางปากหู เดี๋ยว
ฮะ
จังสั่นเหรอ
นี่เดี๋ยวปากหู
เออมินมินแม่นบ่
มินไหลเนาะ
อ๋อแม่นบ่ครับนั่นนั่นพี่น้องผม เอากับพามาเบิ่งความตื่นเต้นน้ำกันไปยังสั่นละพี่น้องผมมาเอาบรรยากาศได้อ่าได้บรรยากาศแอดทันรถพี่น้องเนาะมองนี่ก็สิหลังหนึ่ง ทางโคกยูค่าไปจังได
เดี๋ยวยางลงไปต่อทางจะ
ครับผมสามหลังเนี่ยเอาจ่อๆกันนี่แหละอยู่นี่แหละ
ห่างได้หลายมือ
ครับ มือละตัวสองตัวพ่อขัวไปขันมันหมานอีหลีนั่น กับนุ่มบวชไปยามนุ่มบวชนุ่มบวชบ่หมานแล้วบ้ามีว่าสิบ่ไปยามบ้านนี้เลยไปส่วนจอนนี่ ให้จอนนี่เป็นพระเอกให้แน่ว่าซั่นได้หนูน้อยสองตัวพ่อได้ขัวอยู่เด้ล่ะ ก็ให้จอนนี่แล้วไปขัว
มือก็เห็นได้ตรงงี้
มื้อใด
เห็นเอาลงนะ
โอ้ยอยู่ตัวนั้น
โอ้บ่วงเขาจนขาดเนาะแต่หึง
อืม
นี่ที่เป็นหนูหน่อยแล้วขวดนี่ทาง
เอาน้อยก็เอาค่อยมันถือก ทิศตะเวนว่าบ่ใส่บ่เฮ้ยใส่เดินหน้าไปเรื่อยบ่
ไงดีนะ
เมียเห็นแล้วพี่น้องหวยแนวนี่
ทาง
เป็นหวยที่มีเรือ ต้องพายแล้วก็ดัน สางไปเรื่อย บ้ามีสิลงจังไดล่ะลงเหยียบกลับอยู่บ่ โอ้ย
แฟน
หนูมันกลับมาใหม่ดอกนี่หนูใหญ่อยู่ดินี่นี่แหละคือว่าหนูหลอดตายพี่น้องผมนี่ขวดแนวนี่แหละก็แต่ว่าถามว่าได้ตัวยากบ่ต้องได้ยาก คือว่า
ครับ คนนี้ไม่เลยใช่ไหม
ว่านี่พี่น้องหู้นี่เขาเอิ้นแปวหนูนี่ ถามว่าเที่ยวบ่เที่ยวล้านเปอร์เซ็นต์นี่
อันนี้ได้หน่อย
นี่พี่น้องนี่ แปวหนู นี่แล้วก็คว้างลงไปหันเห็นว่านั่น นั่น บ่อยากเหยียบไม้มันปานใดน่ะนะหมอด มันเลียนอยู่แถวนี้น่ะนะแต่ว่า มาหาสั้นโวยากหนูแนวนี่พี่น้อง
คนบ่อย่างอีดี
อ่า มันได้กินขี้ยางมันเลียนไกลได้กินขี้ยางมันสิโอเคแหละแต่ว่าคันมีหัวเชื้อมันก็ไกลแน่กิน ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของกลับเพิ่นบอกดอกว่า
โอ้ผ่านผ่านมาอื่นมาอื่น
อืม
คืออะไรคือยังไปผุนเนาะ
ครับอีกหลังนึงแม่นวะ เอาเอา ลุยพี่น้อง อู้ อืมโอ้ขวดพี่กับขวดหมอด แถวเหงาอยู่ค่าย
แสดงว่าหนูเนี่ยหนูลาย <laughs> หัวเลย
มันก็เลี้ยลูกหนูมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วผู้เพิ่นล่าเพิ่นก็ห้างไปเดือนสองเดือนหนูมันก็ ซุ่มตัวน้อยมันเพิ่นบ่เอาแม่นบ่ล่ะมันก็ใหญ่ขึ้นมาให้เฮาได้หาได้ล่ากัน
นี่เนาะนี่เนาะ
โอ้โอ้เมียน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 โอ้ มุนเอเล่เลยพี่น้องผม
อ่ะ ข้าวโพดเข้าไปใส่เลย
เอาเฮียซั่นบ่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหา
โอ้ยเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่หาเบิ่ง อุ้ยขวดมุนอุ้ยปุ้ยอยู่พี่น้อง พูดนะ ทั้งเป็นไม้ที่ยิ่งยากนะมันสิเฮียอยู่ไสกาบาบาดนี่
นี่ดิ
เออเออเอามาเอามา
ผู้ใด
อ่ะพี่น้องผมหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ หลังสุดท้ายกับน้องมอดเฮา จัดไป ว่างโกโก้ ว่างใส่หมองมันเป็นแต่ว่างง่ายว่างเลย
นี่ละ
นี่ละ
บ่ได้หูไป สิโดดจอดต้องมาหันแล้วมึงส่ง มินไรเถอะ
กะว่ามันเหยียบบ่ให้มันเดี้ยงน่ะนะ เหยียบแล้วตับรวด เอา จัดไปพี่น้องผมเอา หลังสุดท้ายพี่น้องผม นี่ละ
อื่นจะเอามาหลายคน
วิถีชีวิตของ
อื่น อื่นเอามา
ลูกชาวนาทางภาคอีสานเฮาพี่น้องผม เป็นแนวนี้สไตล์การใส่ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินยามมื้อแลงมาหน้าให้หน้าหน้าขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม ทุกคอมเมนต์ทุกการบอกต่อทุกแรงกำลังใจที่มีให้ช่องเฮาเด้อครับเด้อ ผิดพลาดประการใดบ้างมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าคำบอกคำจากกิริยาท่าทางก็ได้อันใดที่มันบ่สมบูรณ์แบบอันใดที่มัน บ่พร้อมบ่ใดบ่มีก็ขออภัยอีหลีนั่นล่ะก็ติดตามกันไปแบบเป็นซีรีส์เป็นตอนเป็นตอนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็ตามกระเยี่ยมบ่าวมีขอโทษอีหลีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวไปว่าอันนี้กันนะ
ครับผม
ครับผม เดี๋ยว